สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับ ก็จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ ที่เราทำการทดลองปลูกถั่วเขียวใส่ไว้ในขวดนะครับ แล้วก็ผ่านไปสามวันจะให้มันกลายเป็นถั่วงอกใช่ไหมครับแล้วเราก็ปรากฏว่าสามวันผ่านไปถั่วของเราเป็นยังไงบ้างนะครับเด็ก
ใช่ครับ ไม่โตครับ
เน่าครับ
ๆอ่ามันเน่าด้วยแล้วมันก็ไม่โตด้วยนะครับ เราก็มาดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร เราก็สรุปมาได้สามอย่างนะครับ คืออะไรบ้างนะครับพี่คุณอย่างแรก
ใช่ครับ อย่างแรกมันแช่น้ำนานเกินไปครับ
อ่าใช่เราแช่น้ำนานเกินไปเพราะปกติแล้วคนอื่นเขาจะแช่น้ำกันประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ
หกถึงแปดชั่วโมง
หกถึงแปดนะครับ แต่ของเราแช่เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เราก็สังเกตจากคลิปที่แล้วนะครับถั่วเนี่ยมันก็จะเป็นสีเหลืองเนาะเพราะเปลือกสีเขียวมันหลุดออกไป
ใช่
แล้วก็อย่างที่สองคืออะไรนะครับ
ใช้ถั่วเยอะเกินไปครับ
อ่าใช่ครับใส่ถั่วเยอะเกินไปใช่ไหมครับเพราะว่า เรา จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราใส่ถั่วก็เกือบเกือบครึ่งขวดเลยเนาะทำให้ถั่วที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่สามารถแบบโตขึ้นมาได้ใช่ไหมมันก็โตเฉพาะที่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็อย่างที่สามคือระวัง
วางขวดผิดแนวครับ
ใช่ระวังขวดผิดแนวเพราะว่าถั่วเนี่ย ขวดเนี่ยเราเจาะรูอ่ะหยิบมาอีกรอบ <laughs> ขวดเนี่ยเราเจาะรูไว้รอบๆเลยใช่ไหมครับแล้วก็เพียงแต่เราไปวางเป็นแนวตั้งทำให้ความชื้นที่มันอยู่ในเนี้ยไม่สามารถระบายออกมาได้นะพี่คุณนะเราเจาะรูข้างล่างเหมือนกันแต่มันน้อยเกินไปนะครับซึ่งเราเนี่ยรดน้ำทุกวัน ถั่วมันก็เกิดความชื้นสะสมไว้นะครับแล้วก็วันนี้เราเลยไปหาวิธีใหม่ๆนะที่ทำให้ถั่วมันขึ้นเนี่ยโดยง่ายที่สุดนะครับแล้วก็เด็กๆพร้อมหรือยังครับ
ใช่ครับ พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
แล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูขั้นตอนการทำได้เลยครับ
ไปเลยคร
ไปกันเลยครัับ
บ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยนะครับเด็กๆเนาะอ่า
ใช่ครับ
ซึ่งขั้นตอนการทำเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับคล้ายๆกับคลิปที่แล้วแต่มันจะแตกต่างกันตรงที่การตัดขวดนะที่คุณเนาะอ่าก็ขวดของเราเนี่ยมันก็จะด้านหลังเราก็จะตัดเป็นเจาะรูนะครับเป็นเป็นรูกลมๆยาวลงมาเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับส่วนด้านหน้าอันนี้เราก็จะเอาแบบใหม่นะครับเราจะเจาะรูเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้เนาะเพื่อไว้ให้รดน้ำแล้วก็ใส่ถั่วตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลงมือทำกันได้เลยครับอ่าพี่คุณตักถั่วใส่ได้เลยครับ
ใช่ครับ
ระวังนะครับ ถั่วเนี้ยเราก็จะใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับอ่าพี่คุณใส่เลยครับ ตักเลย นะครับ อ่า อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็จะประมาณนี้นะครับให้มันนอนทิ้งไว้ประมาณนี้อ่านะครับอ่าต่อไปน้องสินมาตักได้เลยครับ เดี๋ยวพ่อเลื่อนขวดให้เลื่อนจานให้อ่าสินตักใส่เลยครับ อ่า ตักอ่าตักเยอะๆเลย เยอะๆเลยครับ อ่านั่นแหละโอ้โห โอเคอ่าวางช้อนจานเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า อ่าอันนี้อันนี้อีกอันนึงนะครับเดี๋ยวใช้ให้ครบสามขวดเลยนะครับนี่เดี๋ยวพ่อเองครับ จะได้เร็วหน่อยเนาะ ก็อันนี้เราก็จะไม่ต้องใช้ถุงดำแล้วใช่ไหมครับแต่เราต้อง
ใช่ครับ
วางไว้ในที่ที่มันไม่โดนแดดนะครับวางในที่โล่งนะครับแล้วก็ต้องรดน้ำทุกวันนะครับเช้าเย็น ครับคุณเนาะอ่าเดี๋ยวใครจะเป็นหน้าที่ใครเป็นรดน้ำครับพี่คุณหรือน้องสินครับอ๋อน้องสินโอเคนะครับเดี๋ยวน้องสินต้องรดตอนก่อนไปโรงเรียนแล้วก็กลับจากโรงเรียนนะครับโอเคไหมครับ โอเคนะโอเคไหมครับพูดด้วยครับ
โอเค
โอเคนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสามขวดอ่าเดี๋ยววางให้มันไปทางเดียวกันจะได้สวยๆ
เหมือนเหมือนปืนใหญ่เลย
อืม อ่าแล้วก็ตอนนี้เราก็ตักถั่วใส่ขวดเรียบร้อยทั้งสามขวดแล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้เราก็มาเติมให้มันเท่ากันเนาะทั้งสามขวดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาไปไว้ตรงที่ไม่โดนแดดใช่ไหมครับสามวันแล้วก็น้องสินจะลืมต้องรดน้ำทุกวันนะครับตอนเช้าตอนเย็นนะเออรดน้ำเนี่ยโดยรดน้ำก็คือการเราเอาน้ำใส่ในช่องสี่เหลี่ยมแหละเปิดน้ำผ่านนะครับทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีเนาะให้น้ำมันไหลผ่านตอนเช้าตอนเย็นครับว่าไงครับ
อ๋อ ว่า ผมชอบดูหัวครับ
หนูชอบลืมเหรอครับลืมรดน้ำเหรอครับโอเคเดี๋ยว
ผมชอบเลย
เดี๋ยวพี่คุณช่วยเตือนน้องด้วยนะครับห้ามลืมนะครับโอเคไหมครับ
โอเค
อ่าโอเคแล้วก็เดี๋ยวอีกสามวันเรามาดูกันนะครับว่าถั่วเนี่ยจะเป็นถั่วเขียวหรือเปล่านะครับแต่วันนี้อันนี้น่าจะขึ้นแล้วนะพี่คุณเนาะเพราะว่ามันก็น่าจะง่ายแล้วเพราะว่าโอเคนะครับเดี๋ยวอีกสามวันเรามาดูกันครับ อ่าแล้วก็วันนี้ผ่านไปครบทั้งหมดกี่วันแล้วนะครับเด็ก
สามวัน
สามวัน
ๆสามวันแล้วนะครับจากที่เราได้ลงมือทำปลูกถั่วเขียวรอบที่สองเนาะ
ครับ
ใช่
ก็ผมปรากฏว่าถั่วเขียวเนี่ยก็โตอย่างที่เราตั้งใจไว้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ก็โตเรื่อยๆทีละ step ซึ่งทุกวันเนี่ยเราก็จะถ่ายรูปไว้ใช่ไหมครับพ่อก็ถ่ายรูปไว้ก่อนเข้าห้องนอนทุกวันเลยทั้งหมดสามวันนะครับต้นถั่วเขียวก็โตเร็วนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาน้องสิทธิ์กับพี่คุณก็รดน้ำทุกวันใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ตอนเช้าก่อนไปทำงานแล้วก็พี่คุณก็เอ้ยตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนแล้วก็ตอนเย็นใช่ไหมครับตอนเย็นกลับมาแล้วก็รดน้ำนะครับก็เด็กๆอยากเห็นต้นถั่วเขียวหรือยังครับอยากเห็นแล้วนะครับก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราเอาต้นถั่วเขียวของเรามาโชว์ให้ดูเลยครับ
ได้แล้วครับ ไปกันเลยครับ
อ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ไปกันเลยคร
ไปเลยคัรับ
บ
อ่าแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับต้นถั่วเขียวของเรานะครับนี่อ่าเด็กๆโชว์ให้กล้องดูหน่อยครับเป็นไงครับจากเม็ดถั่วเขียวเม็ดเล็กๆนะพี่คุณนะอ่าเนี่ยผ่านไป สามสี่ วันนะครับก็โอ้โหยาวเป็นต้นถั่วเขียวเลยนะครับตอนนี้ก็สังเกตดีๆมันก็เริ่มออกใบแล้วใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ใช่แล้วก็มันก็เนี่ยซูมเอากล้องกล้องเห็นไหมครับ อ่าตอนนี้มันก็แบบแน่นเต็มข้างในขวดเลยนะพี่คุณเนาะใช่เป็นรากเป็นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยว ช่วงต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาถั่วเนี้ยไปแกะใส่กะละมังนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าเนี่ยถั่วหนึ่งขวดเนี่ยจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราตัดขวดออกนะครับ ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปแกะถั่วออกก่อนนะ แกะออกจากขวดก่อนนะครับพี่สินนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูกันว่าหนึ่งขวดเราเอาขวดนี้ก่อนว่าหนึ่งขวดเนี่ยโอ้โหจะได้ถั่วเยอะมากขนาดไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราขอตัวแป๊บนึงครับ อ่าแล้วตอนนี้เราก็แกะถั่วออกมาแล้วนะครับหนึ่งขวดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถั่วเนี่ยจะเยอะมากขนาดไหนนะครับ นี่นะครับก็หนึ่งขวดก็ได้เยอะมากนะพี่คุณนะ
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยจากเม็ดถั่วเขียวเม็ดเล็กๆใช่ไหมครับเด็กๆเนาะก็เราก็เอาไปใส่ขวดแล้วก็รดน้ำสามวันนะครับ ก็เยอะมากเลยแต่หัวหนักอยู่เนาะพี่คุณนะอ่าแล้วก็หอมด้วยนะครับเดี๋ยวให้เด็กๆดมกลิ่นไม่กลิ่นดมสิกลิ่นหอมไหม หอมไหม หอม
อืมอ๋อแต่มันไม่มีกลิ่นครับไม่มีกลิ่น
เออพี่คุณลองถึง มันเป็นกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นของถั่วงอกเลยนะไม่มีแบบกลิ่นเหม็นเหม็นหืนเหม็นอับอะไรเลยนะครับก็ถือว่า
กินผัดถั่วงอก
เออกลิ่นเหมือนผัดถั่วงอกเลยใช่ไหม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราก็จะถั่วเนี้ยไปล้างทำความสะอาดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าหลังจากที่ล้างแล้วมันก็จะสะอาดขาวมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
นั่นไง เจอแล้ว ไปแล้วแม่
ก็หลังจากที่เราเอาถั่วไป ล้างทำความสะอาดนะพี่คุณนะ
ใช่ครับ
เราก็ไปล้างโดยการเอาเม็ดที่มันอยู่ตรงถั่วเขียวด้านบนออกแล้วก็ตัดรากออกใช่ไหมครับเราก็จะได้ถั่วที่มันเป็นลักษณะ มันก็จะเหมือนถั่วงอกไหมครับน้องศิลป์
งั้นครับ
มันก็จะคล้ายๆถั่วงอกนะครับแต่มันจะยาวกว่านะน้องคุณนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ลักษณะคล้ายๆแบบคล้ายๆกับต้นอ่อนทานตะวันใช่ไหมครับที่เราเคยกินเนาะลักษณะคล้ายๆกันรสชาติเมื่อกี้ชิมมันก็เหมือนเหมือนกันเนาะเราลองชิมแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ลองทำดูได้นะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกของพวกเราเลยเนาะอ่าก็ลองทำดูแล้วก็อันเนี้ยสามารถเอาไปทำอาหารได้เดี๋ยวก็เราก็จะไปทำอาหารท่าเหมือนกันเนาะ
ใช่
ได้ครับแล้วก็สำหรับวันนี้พวกเราจากช่องอะไรนะครับ
จะชนะ Channel
จะชนะชนะ
อ่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมทำยังไงนะครับ
ครับ
กดไลค์กด
กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
อ่าก็ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีคร
บสวัสดีครับ คัรับบ๊ายบายครับ
บ บ๊ายบายครับ